สเปรย์โด่งดังได้ยังไงสเปรย์เคยออกรายการทีวีมาแล้วนะคะโด่งดังมากมีชื่อเสียงผู้คนตามหานะคะสเปรย์เป็นแสนๆล้านล้านขวดเกลี้ยงตับนะคะ ทุกคนจะบอกว่าอ่า นะคะสเปรย์ นะคะ ตัวนี้อ่ามาได้ยังไงอ่าเล่านิดนึงเพราะหลายคนยังไม่เคยฟังในทีทีน่าจะยังไม่เคยฟังใช่ไหมคะสเปรย์มาได้ยังไงสเปรย์เนี้ยค่ะเป็นสเปรย์บุญโอ้ยพูดเรายิ่งใหญ่มากสเปรย์นี้เป็นสเปรย์บุญนะคะเพราะว่าครูได้มาจากที่ครูไปปฏิบัติธรรมทุกคนครูไปปฏิบัติธรรมนะคะแล้วไปเจอกับเจ้าของสเปรย์เจ้าของโรงงานผลิตสเปรย์ที่เขาเป็นหุ้นส่วนกับคนญี่ปุ่นนะคะผลิตสเปรย์ นะผลิตสเปรย์น้ำแร่แล้วเสร็จแล้วค่ะทุกคนเขาไม่มีลูกนะคะเขาก็เลยอันนี้เราสรุปสรุปนะคะเขาก็เลยให้ครูเป็นลูกบุญธรรมเออเล่าแบบสรุปสรุปนะคะแล้วครูค่ะก็ได้เป็นเจ้าเดียวเท่านั้นที่ผลิตสเปรย์น้ำแร่ที่มีโนว์ฮาวมาจากญี่ปุ่นนะคะจริงๆแล้วเริ่มเดิมทีนะคะทุกคนเขาใช้กับดวงตานะคะคือเดิมทีนะอันนี้เล่าประวัตินะคะเล่าประวัติไม่ใช่ตัวนี้นะอ่ะเล่าประวัติย้อนกลับไปนะคะสเปรย์ตัวนี้ค่ะจริงๆแล้วมันเป็นสเปรย์ที่ใช้กับดวงตานะคะก็คือใครเป็นต้อเป็นแพ้ลมหรือว่าใครที่ตาฝ้าฟางใครที่ตาแบบว่าแสบตาน้ำตาไหลบ่อยหรือน้ำแบบว่าท่อน้ำตาตันหรือท่อน้ำตาอะไรรั่วอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ พอมาถึงครูทีนี้พอครูไปคุยนะคะในเรื่องของ สินค้ามันทำให้ครูค่ะลองเอาเข้าไปคุยตอนจดทะเบียนนะคะเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราจะใช้กับดวงตาเราต้องจดเป็นยาเท่านั้นนะคะต้องจดเป็นยาเท่านั้นเป็นยาหยอดตาเป็นสเปรย์หยอดเป็นสเปรย์พ่นตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่สามารถที่จะขายผ่านโลกออนไลน์ได้ นะคะนั่นล่ะค่ะมันทำให้ครูนะคะจริงๆมันเป็นสเปรย์ที่อ่ะเป็นสเปรย์สะอาดก็พอนะคะเพราะเราพูดเยอะไม่ได้นะคะมีโซเดียมคลอไรด์นะคะที่อ่าในการเรื่องอ่าเราไปศึกษาเอาเองนะคะพูดเยอะไม่ได้ ทีนี้ครูนะคะก็เลย คิดนานมากทุกคน แล้ว ตอนนั้นนะคะหลายคนจำได้ ครูค่ะ ไปไปไปแลบเขาอะค่ะแล้วเอาอุปกรณ์เขามาตรวจ ว่ามันมีแร่ธาตุเท่าไหร่ใครที่เข้ามาใหม่ๆจะจำได้นะคะว่าครูเอาไปตรวจว่ามันมีแร่ธาตุเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่แบบว่าโอ้ยทุกคนมหัศจรรย์พันลึกกันมากตอนนั้นอะนะเมื่อก่อนมันโชว์ได้เนาะเราก็เราก็เอาแบบ สดๆร้อนๆเลยนะเทให้ดูเอาเครื่องตรวจจากจากแลบใหญ่ของเขาเลยนะคะเอ่อเพราะว่าเขาเป็นพ่อบุญธรรมครูนะคะเขาก็จะให้ครูค่ะตรวจสอบได้หมดทุกอย่างเลยนะคะว่าน้ำแร่ตัวนี้สะอาดจริงไหมนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะพอตอนไปจดเราก็เลยไปยื่นจดเป็นสเปรย์ เพราะว่ามันสามารถขายผ่านออนไลน์ได้แล้วอีกอย่างหนึ่ง เวลาเราไปจดเป็นสเปรย์มันจะให้เราแค่ฉีดใส่หน้าเท่านั้นนะคะทุกคนถามว่าหนึ่งมันขายง่ายเพราะมันขายในโลกออนไลน์แต่สองมันจำกัดมากมันไม่สามารถเคลมได้เลยว่าฉีดพ่นตาได้มันไม่สามารถเคลมได้เลยว่าฉีดเข้าปากเข้าจมูกได้เคลมไม่ได้เลยเพราะเราไปจดเป็นอะไรคะเวชสำอางหรือเราไปจดเป็นอ่าคล้ายๆเครื่องสำอางอะค่ะเพื่อที่จะขายผ่านช่องทางออนไลน์แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเราเปลี่ยนกลับไปนะคะย้อนกลับไปแล้วเราไปจดใหม่เป็นแบบขึ้นทะเบียนเป็น รักษา มันจะให้ขึ้นทะเบียนเป็นรักษาเลยนะคะรักษานะคะเพราะขึ้นทะเบียนได้สองแบบ เราจะต้องขายผ่านช่องทางในร้านขายยาเท่านั้นไม่สามารถให้ใครเอาผ่านสื่อออนไลน์ได้เลยนะคะเพราะกฎหมายกำหนดไว้แบบนั้น ทีนี้เราต้องเลือกค่ะครูจึงเลือกไม่เป็นไรฉันมีทีมงานเยอะ นะคะครูจึงเลือกที่จะผลิตสเปรย์ เพื่อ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 อีกแล้วนะคะยังไม่ได้กินกาแฟเพื่อใช้กับใบหน้าเห็นไหมคะ แต่ทั้งที่เราแค่เปลี่ยนนะคะว่าเราจะจดเป็นรักษาหรือเป็นสเปรย์หน้าแค่นั้นเองนะคะครูก็จดทะเบียนเป็นสเปรย์หน้านะคะสเปรย์ใบหน้าเออนะคะสเปรย์ถนอมใบหน้าถนอมดวงตาอะไรประมาณนี้ นี่คือที่มาค่ะ ผลิตออกมานะคะทุกคน ก็ไม่รู้สินะขายทีละเป็นแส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 นแบบนี้เลยนะคะจนน่าจะทะลุล้านขวดไปแล้วนะคะ